กราบจุงกะสวัสดีจ้า สาวตาพาแซ่บ ตามที่สัญญากันไว้นะคะ วันนี้จะพาทำเส้นใหญ่กับแผ่นเปาะเปี๊ยะแห้งเวียดนามด้วยจ้า แล้วก็จะพาทำผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ ที่ทำจากแผ่นเปาะเปี๊ยะแห้งของเวียดนามนี้เลยจ้า เอาละ มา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 ทำกันเลย นี่ยังไงคะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียม มันก็คือแผ่นเปาะเปี๊ยะแห้งของเวียดนามนี้แหละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอาน้ำใส่หม้อ ตั้งไฟ ต้มพอให้ร้อนนะคะ อย่าให้เดือดเด้อ เพราะมันจะร้อนมาก มือพองไม่รู้ตัวเด้อ วัตถุดิบที่ต้องเตรียม นางเอกของเราก็คือแผ่นเปาะเปี๊ยะแห้ง น้ำมันพืชจ้า ไม้คทาวิเศษ ไม่มีไม้คทาก็แย่เลย อันดับแรกนะ มาเอาไม้คทาอันนี้ มันก็คือแปรง จุ่มน้ำมันให้ทั่วแล้วก็ทาให้ทั่วเขียงเลยเด้อ ทาน้ำมันชโลมลงไปให้ทั่วนะคะ เพื่ออะไรเหรอ เพื่อแผ่นเปาะเปี๊ยะจะได้ไม่ติดไงล่ะคะ น้ำร้อนพร้อม แผ่นเปาะเปี๊ยะก็พร้อม จับมาเลยค่ะ แผ่นคู่แพ็คคู่เด้อ ถ้าใช้แผ่นเดียวมันจะบางไปนะคะ เอาเลย แพ็คคู่ลงไปว่ายน้ำในน้ำอุ่นดำผุดดำว่าย ให้แผ่นเปาะเปี๊ยะทั้งสองแผ่นเปียกน้ำให้ชุ่มเลยนะ แล้วก็เอานางทั้งสองแผ่นไปวางบนเขียงที่ทาน้ำมันไว้แล้ว จากนั้นก็ใช้ไม้คทาวิเศษ จุ่มน้ำมันพืชทาให้ทั่วตัวนางเลยนะ เอาคู่ที่สองก็ตามมาทำเหมือนเคย นำแผ่นเปาะเปี๊ยะคู่ ลงไปเล่นน้ำอุ่นอีกเหมือนเดิม จุ่มน้ำให้ทั่ว ดำผุดดำว่าย พอเปียกทั่วแผ่นแล้ว ก็เอามาวางทับคู่แรกที่ทำไว้แล้ว ต่อจากนั้นนะ ก็นำไม้คทาจุ่มน้ำมันพืชทาให้ทั่วตัวนางเหมือนเดิมจ้า ต่อไปก็แผ่นที่สามคู่ที่สามก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เอาไม้คทาจุ่มน้ำมันพืชทาทาทาไปเลยจ้า คู่ที่สี่ก็ตามมาทำเหมือนเดิมเหมือนเคยจ้า น้ำมันพืชชโลมให้ทั่วเลย ก็ได้แล้ว อันนี้สาวตาจะใช้ทั้งหมด 8 แผ่นนะคะ ก็คือแผ่นเปาะเปี๊ยะ 4 คู่ค่ะ ได้จนที่พอใจละ กลับด้านเลย แล้วก็ลูบๆ ให้เรียบ จากนั้นจะรออะไร ถึงขั้นตอนเด็ดแล้ว เราก็มาตัดเป็นแผ่นตามใจต้องการเลยนะ จะเอาเส้นใหญ่ขนาดไหน ก็กะกันเอาเลย สำหรับสาวตานะ ตัดเอาเส้นประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะทุกคน ใครจะชอบให้มันเส้นใหญ่กว่านี้ ก็กะตัดเอากันเลยเด้อจ้า เอาตามใจชอบไปเลย แล้วขั้นตอนต่อไป เราก็มาแยกคู่กันนะคะ แยกคู่ออกไปเลย ให้ได้แผ่นละคู่แบบนี้นะคะ ดูเอา ความหนากำลังดี ไม่บางมากจนเกินไป ถ้าใช้แผ่นเดียว มันจะบางเกินไปนะคะ เวลาจะผัด จะใส่ก๋วยเตี๋ยว มันจะไม่เหนียวนุ่ม เส้นจะขาดไวเด้อ เห็นไหมล่ะคะ เส้นเหนียวเหนียว นุ่มด้วย อันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนคนหนึ่งที่เขาแนะนำมา ดีมากๆ เลย วิธีทำก็ง่าย ไม่ยุ่งยาก แถมอร่อยด้วย คราวนี้จะรออะไร ได้เส้นใหญ่แล้ว ก็จัดการเลยสิคะ รอบนี้จะทำผัดซีอิ๊วจ้า เอาละ ทำผัดซีอิ๊วกัน อันดับแรก นำซีอิ๊วดำมาคลุกกับเส้นใหญ่ของเรา แบบนี้ แล้วก็พักไว้ก่อนจ้า นำกระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เจียวด้วยกระเทียมให้หอม พอหอมกรุ่นได้ที่แล้วนะ กระเทียม ก็ใส่หมูหมักลงไปผัดเลยนะคะ ผัดให้หมูสุกประมาณ 80% จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า จะกี่ฟองก็ได้แล้วแต่ใจชอบเด้อ อันนี้สาวตาทำสองที่จ้า ใส่ไข่ไปสองฟอง เผื่อลูกชายด้วยไงคะ พอไข่เซ็ตตัวได้ที่แล้ว ตะล่อมหมูลงมาผัดคู่กันเลย ไข่กับหมูได้ที่ละ เราก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะทีนี้ ผัดให้เข้ากันนะ ให้ได้ขนาดนี้ หอมๆ ยั่วๆ ไปเลย ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำตาลทราย ก็ผัดเครื่องปรุงส่วนผสมให้มันเข้ากันเลยนะคะทีนี้ หอมยั่วยวนมากๆ เลย อันดับต่อไปจะรออะไร ใส่บรอกโคลีไปเลยจ้า สำหรับบรอกโคลีนะคะ ตาจะลวกก่อนเอามาผัดเด้อ ลวกกับน้ำเดือดๆ 2 นาที แล้วเอามาแช่ในน้ำเย็น เอาลงมาผัดในขั้นตอนสุดท้าย ได้ที่แล้วล่ะเด้อ เตรียมเลย เตรียมเลย จัดเสิร์ฟ เสร็จแล้วเป็นยังไงล่ะคะทุกคน ผัดซีอิ๊วจากเส้นเปาะเปี๊ยะแห้ง ว้าว ดึงเอาเบิ่งเอา ใส่บรอกโคลีแทนผักคะน้าด้วยจ้า อ่ะ โรยพริกไทยสักหน่อยสิ เพิ่มความหอม น่ากินที่สุด
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเห็นไหม เห็นบ่ เห็นบ่ มา จะชิมให้ดู เส้นเหนียวนุ่มมาก ดูเอา เลิศ เลิศ เส้นเหนียวนุ่มสุดๆ เลยจ้าพี่น้อง เป็นยังไงล่ะคะ เส้นใหญ่จากแผ่นเปาะเปี๊ยะแห้ง ทำผัดซีอิ๊วก็แซ่บนะคะ อร่อย ใส่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก็แซ่บ ทำราดหน้าก็เลิศนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ เป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ให้สาวตาด้วยนะคะ เอาละค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากจ้าที่เข้ามารับชมจ้า ไปกินผัดซีอิ๊วก่อนเด้อ อย่างหิวเลยจ้า ไปกินต่อก่อน บ๊ายบายค่ะ